สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ช่อง Watt Chano จะพาทำพะแนงไก่อร่อยๆค่ะ พะแนงไก่นะคะส่วนประกอบหลักๆก็จะมีเนื้อไก่อันนี้ใช้อกไก่แล้วก็ตรงส่วนสะโพกนะคะ กะทิกล่องหนึ่งพริกแกงเผ็ด มะเขือพวง ใบมะกรูดหั่นฝอยแล้วก็พริกเม็ดใหญ่หั่นนะคะ อันนี้เป็นถั่วลิสงคั่ว แล้วก็ตำ แค่นี้ค่ะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บเล็กน้อยหรือน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆเลย ในเครื่องแกงของพะแนงเนี่ยปกติเขาก็จะใส่เครื่องคล้ายๆน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะอะค่ะมันจะมีถั่วด้วย แต่ทีนี้เรามันไม่ได้ไปตลาดใหญ่ไง ของมันมีไม่ครบก็เลยต้องมาบดถั่วใส่เองเนาะ ถั่วลิสงตำประมาณนี้ค่ะ จะเพิ่มความหอมของพริกแกงที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ ด้วยการใส่ผิวมะกรูดเข้าไปนะคะ นี่จะ เอาผิวมะกรูด เฉพาะความเขียวๆของเขาเนี่ย จะมี น้ำมันหอมระเหยของมะกรูด ตำให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตำรวมกับพริกแกงเลยนะคะ ผิวมะกรูดของเราเมื่อกี้ก็จะได้เพิ่มความหอมให้กับพริกแกง ใบมะกรูดเนี่ยเรา จะเอาแต่เฉพาะส่วนใบนะคะไม่เอาก้านเนาะฉีกเอาอย่างเงี้ย ฉีกออกมาจากก้าน แล้วก็จะเอามาหั่น ระวังมือนะคะ ระวังมือตัวเองนะคะ พะแนงไก่ก็ต้องมีไก่เนาะ อันนี้เป็นเนื้ออกไก่ ที่ว่าจะใช้เนื้ออกไก่ส่วนหนึ่งแล้วก็ ส่วนที่เป็นสะโพก ผสมเข้าไปนะคะเพราะว่าเนื้ออกไก่จริงๆแล้วเนี่ย คือเนื้อเขาจะแข็งไปนิดนึง ก็เลยใช้เนื้อสะโพกที่มันเป็นช่วงนี้ค่ะ ติดข้อสะโพกนิดนึง เนื้ออกไก่ก็หั่นเป็นชิ้นๆ ประมาณนี้ค่ะ ได้ไก่ ส่วนที่เป็นเนื้ออกไก่ก็จะออกสีอย่างนี้แล้วตรงนี้จะเป็น ส่วนของสะโพกเนาะ สีมันจะต่างกันนิดนึง นำพริกแกงลงไปผัดในกะทิให้หอมและกะทิแตกมันเลยนะคะ พอพริกแกงสุกหอมแล้วนะคะจะใส่ไก่เข้าไป มันจะเป็นแกงแบบน้ำขลุกขลิกเนาะ จะปรุงรสด้วยน้ำปลาก่อนนะคะ น้ำปลานี่เป็นน้ำปลา โซเดียมต่ำ แต่ก็ยังจะใส่กะทิอีกก็แหละ ใส่กะทิเพิ่มอีก ก็จะเป็นแกง ขลุกขลิกขลุกขลิก ชิมรสดูพอใจแล้วก็ใส่มะเขือพวง ใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงลงไปนะคะ พริกแดงเนี่ยใส่ไม่ใช่เพื่อความเผ็ดนะ เพื่อความสวย พะแนงไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ นอกจากจะเป็นจานโปรดของน้อง Lisa แล้ว หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆทุกคนนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ